แต่ลองเลือกดูแล้วนะครับก็ ไม่มีเมนูภาษาไทยนะเป็นเมนูภาษาอังกฤษนะก็ ภาษาเยอะแต่ไม่มีภาษาไทยนะครับผม ก็ ลองเลือกดูแล้ว เดี๋ยวดูก่อนเผื่ออาจจะ มีนะ พอดียังเลือกไม่ครบ แต่คิดว่าไม่น่าจะมีเพราะว่า ดู จากรีวิวแล้วมันไม่มีภาษาไทยให้นะ <coughs> เดี๋ยวเราจะลอง เพราะว่าพอดีเพิ่งได้รับเครื่องมาวันนี้เลยเมื่อสักครู่นี้เลยนะฮะ ก็มารีวิวให้มีนะมีภาษาไทยนะครับผม มีเมนูภาษาไทย โอเคมีเมนูภาษาไทย ก็ ถ้า ไม่ใช่เมนูไม่รู้อะไรนะมันแต่มันขึ้นไทย เดี๋ยวยังไง ลองศึกษาดูครับจากภาพก็ ถือว่าใช้ได้ มีโหลดแอปโหลดอะไรได้เยอะมากมาย ก็ใครสนใจก็ลองดูนะครับราคา ไม่ถึง 4,000 ไม่ถึง 4,000 ก็สามารถเป็น หนัง เป็นโรงหนังในห้องได้นะครับ การสู้แสงก็ถือว่าโอเคอยู่อันนี้เปิดไฟ1ดวงนะครับผม ถือว่าสว่าง1ดวงก็2ดวงอะเป็นนีออน2ดวงนะฮะ ยังถือว่าชัดอยู่ <coughs> ถือว่าชัดใช้ได้เลย คิดว่า <coughs> ไม่น่าจะเป็นเมนู ภาษาไทยน่าจะเป็นเหมือนแบบคีย์บอร์ดในการพิมพ์หรือเปล่าไม่แน่ใจนะ เพราะว่า ก็เลือกไปที่ เลือกภาษานะแต่ว่ามันขึ้นภาษาไทยแต่ว่ามัน เลือกใช้ไม่ได้นะฮะ <coughs> ก็โอเค ใครสนใจนะก็มารีวิวให้อันนี้นะครับแอป ที่มีนะฮะที่มีให้พื้นฐานของที่เครื่อง มีมาให้แล้วก็นี่แอป แล้วก็นี่ ครับเพิ่มเติมนะ ก็ถือว่าไม่ช้านะเครื่องไม่ช้ามาก ไม่ช้าเลยแหละถือว่า smooth อยู่ หรือว่า smooth เนี่ยวิ่งลื่นไหลอยู่ โอเคนะครับ ใครสนใจ อยาก ไปหามาใช้งาน อยากเปลี่ยนบรรยากาศนะ ก็ลองดูนะครับ ยังไง ถ้า มีความรู้ยังไงก็ช่วยติดตามนะครับ ช่วยกดติดตาม ช่วย กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากนะครับ